อีกหนึ่งสิ่งที่ชาวเน็ตบอกว่า โอ้โหอันเนี้ยน่าดูเหมือนกันเพราะดูแล้วเพลินฮะ
อะไรคะ
ความเซ็กซี่ของนางเอกสาวแต้วณฐพรคุณผู้ชมครับ ไปทะเลมาทะเลกระบี่นะฮะกับหวานใจหนุ่มไฮโซไนนะฮะ
โอ้โห
แต่ทีนี้ความแซ่บของเธอดูสิพี่
นี่
มันเป็นความแซ่บที่มันมีความแข็งแรงอยู่ในตัว
ใช่ ดูแบบว่าสุขภาพดี
ใช่ป่ะ ถูกทีนี้เนี่ยพอเห็นไปด้วยกันเนี่ยคนก็ลุ้นแล้วไงว่ามันจะมีซีนขอแต่งงานกันบ้างหรือเปล่าเพราะภาพที่คู่กันอย่างเงี้ยมันหวานหวานแล้วมันโรแมนติกมากเลยนะ
มันเป็น feel เหมือนแบบตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกอะเนาะช่วงเวลาโรแมนติกอะมันเหมือนแบบว่า
เออใช่เคลิ้มเคลิ้ม
หลายคนยิ่งเห็นแบบนี้ก็เลยบอกว่าเอ้ยมันเหมือนภาพพรีเวดดิ้งเลยนะคะ
อ่า
ล่าสุดเราไปเจอแต้วในงานอีเวนต์งานหนึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็พูดถึงภาพนี้แหละคุณผู้ชมที่หลายคนเขาสงสัยกันว่ามันคือภาพพรีเวดดิ้งแล้วหรือเปล่าแต้วบอกยังไม่ใช่นะคะแล้วถ้าเกิดว่าถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานตอนนี้เนี่ยแต้วก็ยังไม่พร้อมเหมือนกันก็เอาเป็นว่าเคลียร์ชัดว่ายังไม่ได้มี
อ่า อ่า
plan ที่จะแต่งงานเร็วๆนี้ค่ะ
โอ้โหอุตส่าห์มีภาพแบบเมื่อกี้ออกมาเนาะคนก็ลุ้นกันน่ะ
หวานมาก
คือผมรู้สึกมันเหมือนเป็นช่างภาพมืออาชีพไปถ่ายให้เลยนะเมื่อกี้
เนาะ
คนก็เลยคิดไปอย่างนั้นไงอ่ะแต่ confirm แล้วนะคุณผู้ชมว่ายังไม่ใช่นะฮะ
เนี่ย
ดูสิดูสิแสงบรรยากาศอ่ะมันโอ้โห่ถ้าเราอยู่ตรงนั้นน่ะผมจะบอกเลยว่าคุกเข่าเธอคุกเข่าเธอ
สวย ใช เนี่ยที่ไขว้มืออยู่ข้างหลังไม่ใช่แหวนเหรอคะ
อุ้ยเออคิดได้เหมือนกันนะ
<laughs>
มันดูกล่องใหญ่เหมือนกันนะพี่
อ๋อมันไม่ใช่หรอกเนาะอาจจะเป็นลูกมะพร้าว
โอ้โหใหญ่ไป
อ๋อ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะอีกหนึ่งประเด็นที่เราได้พูดคุยกับสาวแต้วก็คือเธอเนี่ยเป็นคนที่หยิบคอนเทนต์อะไรมาหยิบจับอะไรนะมันกลายเป็นดราม่าได้ง่ายเหลือเกินคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะการเต้นใครที่เล่น TikTok อยู่เนี่ยจะรู้เลยว่าตอนนี้สาวแต้วของเราเธอเป็นเจ้าแม่ TikTok นะเธอเต้นดีเต้นสวยเต้นเซ็กซี่เนี่ยในเพลงล่าสุดที่เธอเต้นเนี่ยดูสิโอ้โหโอ้โห
ค่ะ
คือ
เป๊ะด้วย
เก็บอื้อหืออื้อหือลงทุนเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs> คือเราดูเราก็เพลินไงแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีบางคนที่เหมือนเป็น anti-fan ก็มี
ค่ะ
มองว่าโอ้ยทำอย่างนี้ทำไมเพื่ออะไรวิจารณ์ไปต่างๆนานานะฮะเราก็เลยคุยกับสาวแต้วเลยว่าอ่ะเธอก้าวข้ามผ่านความรู้สึกแบบนี้ไปได้อย่างไรบ้างลองฟังแต้วดูครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เราไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องปรับเปลี่ยนอะไรความเป็นตัวเรา เราก็ยังเป็นตัวเราแบบแบบนี้ค่ะ คือก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าเรารู้สึกว่าอาจจะเป็นด้วยความที่เราค่อนข้างมั่นคงในในสิ่งที่เราเป็นรู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ไม่ค่อยได้แบบว่ารู้สึกหวั่นไหวอะไรกับคำพูดเท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกมันไม่ได้ทำร้ายใครอะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็โอเค ก็แอบคิดนิดนึง แต่ว่าก็ก็พอเข้าใจได้ว่ามันคงเป็นสังคมของการแบบในยุคนี้อยู่กับโซเชียลแล้วก็แสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลีกไม่ได้ค่ะในโซเชียลอ่ะแต้วเต้นแต้วทำอะไรก็ตามคือแต้วก็ตัดสินใจเองโพสต์ไปเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือตัวเรา เพราะฉะนั้นก็ใครจะชอบไม่ชอบอะไรก็มันก็ตัวเราอ่ะเราก็อยู่กับมันแล้วก็ใช้สติปัญญาทำออกมาให้ได้คุณภาพที่เราคิดว่าเราเราเต็มที่กับตรงนั้นแล้ว
<laughs> โอ้โห
โอ้ก็จริงของเธอนะคุณผู้ชมคือแค่เธอเต้นน่ะ
ฮะ อืม
มันก็ไม่ได้แบบว่าเหมือนไปสร้างความเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าแบบเต้นหลายคลิปหลายอะไรคนก็ยังไม่หยุดดราม่าเรื่องของเธอเต้นต่างๆนานาอะไรเงี้ยแล้วเธอก็บอกแล้วค่ะว่าเธอรู้สึกว่าอ่ะที่ที่ไม่ได้รู้สึกอะไรหรือเข้าไปตอบโต้กลับอะไรเงี้ยเป็นเพราะเธอรู้สึกว่าสิ่งที่เธอทำมันมันเป็นความมั่นคงในตัวตนของเธออ่ะ
อืมอืม อืม โอ้ชัดเจนว่าฉันเป็นแบบนี้คือแต่ผมก็สงสัยเหมือนกันนะว่าคนที่ไม่ชอบนี้คือคือเพราะอะไรอ่ะ
อืม ใช่
<laughs> ผิดคาดเงี้ยเหรอไม่คิดว่าแต้วจะเต้นเก่งขนาดนี้เงี้ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน เต้นได้ไหมในรายการ
ไหนลองไหนลองให้มีความมั่นคงในตัวเองสิเออก็คอมันแห้งคอมัน
<laughs> ไม่มั่นคงแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
แล้วไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมเป็นเพลงเนี้ย
อ่ะคนละสไตล์กับแต้วไงมั่นคงในความเป็นตัวเอง
อ๋อ เออขอมันแห้งเงี้ยเหรอโอเค
เด้ คุณผู้ชมแต้วเขาพูดถูกนะเราเต้นแล้วมันไม่ได้ไปแบบว่าทำร้ายใครอะเนาะที่สำคัญคือเป็นการแสดงตัวตนที่ชัดเจนด้วยเออก็ติดตามผลงานกันเธอไปกันต่อนะคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ